โอเคมาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะมาอธิบายถึงเรื่องคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะคะเราจะมาดูว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยจะใช้สมุนไพรแบบไหนหรือว่าวิธีไหนในการดูแลรักษาคนป่วยที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าเวลาแพทย์แผนไทยเขาวิเคราะห์หรือใช้ยาสมุนไพรเนี่ยในการดูแลคนป่วยเนี่ยเขาไม่ได้ดูตามสรรพคุณอย่างเดียวนะคะไม่ได้ดูสรรพคุณตัวนี้ช่วยในการ นอนไม่หลับอย่างเดียวนะคะเขาจะมีวิธีดูก็คือใช้รสยาในการวิเคราะห์นะคะฤทธิ์ทางยาหรือรสยานะคะเอามาผสมหรือทำเป็นสูตรขึ้นมานะคะรสยาในที่นี้นะคะจริงๆของแพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด9รสนะคะฝาดหวานมันเค็มเปรี้ยวขมเมาเบื่อสุขุมเผ็ดร้อนจืดอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละรสเนี่ยแต่ละฤทธิ์ยาเนี่ยก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องของ นอนไม่หลับเนี่ย สมุนไพรหรือฤทธิ์ยาเด่นๆที่แพทย์แผนไทยเอามาใช้ก็คือในเรื่องของยาเมาเบื่อนะคะ ซึ่งตัวยาเมาเบื่อเนี่ยเราจะสามารถหาได้ทั่วไปอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นพวก ทองพันช่างนะคะหัวกลอยอย่างเงี้ย อะไรอีกข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้นะคะ กัญชานี่ก็ใช่นะคะกัญชานี่ก็เป็นยาเมาเบื่ออย่างหนึ่งนะคะก็มีหลายชนิดนะคะแล้วแต่ว่าเลือกใช้แบบไหนตัวยาเมาเบื่อเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของสรรพคุณยาทางแพทย์แผนไทยเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเหรียญมี2ด้านเสมอถ้าตัวไหนที่มีคุณสมบัติที่ดีแล้วเด่นเนี่ยมักจะมีโทษค่อนข้างที่จะเยอะนะคะฟังคลิปนี้ดีๆนะคะว่าสมุนไพรนะคะมีทั้งดีแล้วก็เสียในตัวเดียวกันฉะนั้นแล้วต้องดูว่าควรใช้ส่วนไหนหรือใช้วิธีทำยังไงหรือใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการทานถึงจะดีนะคะ โดยส่วนตัวนะคะเวลาที่ยุ้ยทำยา เราจะไม่ได้ดูแค่สรรพคุณเป็นหลักนะคะอย่างบางคนที่แบบว่าอยากจะทำยาแบบยานอนหลับอย่างเงี้ยก็ไปหาสรรพคุณตามใน Google อย่างเงี้ยไปหาดูว่า สมุนไพรตัวไหนที่มีสรรพคุณแบบนี้นะคะช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะคะก็ไปหา ก็ส่วนมากก็จะได้พวกยาเมาเบื่อมานะคะพอเราไปเอาสมุนไพรที่แบบเมาเบื่อมาโดยที่ไม่เข้าใจหลักการหรือ วิธีการในการทำยาจริงๆอ่ะ มันก็เลยมีผลเสียเกิดขึ้นที่หลายๆคนเคยได้ยินใช่ไหมคะที่บอกว่า สมุนไพรกินเยอะไม่ดีตกค้างต่อตับต่อไตอย่างเงี้ยมีพิษต่อหัวใจอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ เราไม่อยากให้คนที่แบบว่า อยากจะทำสมุนไพรเองอ่ะโดยที่ไม่เข้าใจหรือไม่เคยศึกษามาก่อนแล้วไปเอาสรรพคุณมาตาม Google ตามอะไรเงี้ย แล้วไปโอ้โหไปหามาแบบสมุนไพรแบบเยอะแยะมากมายแล้วพอทำขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ย มันมีปัญหาทำไมยุ้ยถึงมาเล่าให้คุณฟังเพราะว่า มีรุ่นพี่ของยุ้ยคนหนึ่งนะคะที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยพอเรียนแล้วปุ๊บเนี่ยเหมือนกับอยากจะลองวิชาเนี่ยอยากจะเอาความรู้ในหนังสือไปลองทดลองทำยาแล้วกินเองอย่างเงี้ย แต่ยังความรู้ยังไม่แน่นพอไงแต่ไปอ่านแต่สรรพคุณแล้วปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าไปหายาเมาเบื่อมานะคะพอรุ่นพี่คนเนี้ยเขาไปเอาแบบเมล็ดลำโพงเงี้ยเมล็ดสลอดอย่างเงี้ยเมล็ดลำโพงก็เมาเบื่อไงช่วยในการนอนหลับกันไอ้สลอดเนี่ยมีคุณสมบัติในการถ่ายพิษไงถ่ายอุจจาระถ่ายในแบบรุนแรงอย่างเงี้ย แต่เขาไม่เข้าใจเขาไปเอามาเลยไปทำแล้วผสมเอาเอง โอ้โหวันนั้นเนี่ยแบบว่า ถ่ายทั้งวันอะถ่ายจนแบบสลบอะคุณคิดดูถ่ายแบบจนไม่มีแรงเลยอย่างเงี้ย จนช็อกนะจนหามเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย คุณคิดดูว่า เฮ้ยการทำยามันไม่ใช่แค่แบบว่าคุณรู้แต่เผินๆนะทำออกมาโดยที่ไม่เข้าใจหลักการว่า ต้องถ่ายพิษหรือการสตุยาทำให้ฤทธิ์ยามันสะอาดหรืออ่อนลงหรือขับพิษออกแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลก็คือว่ามันทำลายอวัยวะภายในตัวของคุณนะคะ ทำลายขนาดไหนทำลายคือทำให้ตับคุณพังนะคะไตคุณเสียแล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายต่อคนที่เป็นหัวใจด้วยนะคะเพราะว่ามันจะเกิดภาวะหัวใจพิการนะคะก็คือจะมีอาการลักษณะที่แบบว่าพอกินเข้าไปปุ๊บอะเหมือนอาการแบบขากรรไกรค้างนะคะเกร็งทั้งตัวอย่างเงี้ยหรือชาแบบไปทั้งตัวขยับเขยื้อนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนนี่แบบช็อกหมดสติเลยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือฤทธิ์ยาของยาเมาเบื่อนะมันเป็นพิษนะคะเป็นพิษถ้าถามว่าถ้าคนที่คิดจะทำยาสูตรนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันต้องแก้พิษยังไงตรงนี้จุดนี้คือจุดสำคัญที่เราต้อง มาวิเคราะห์กันนะคะอย่างส่วนตัวของยุ้ยเองเวลาทำยาเนี่ย สูตรผู้หลานมีอยู่แล้วนะคะเราใช้ยาเมาเบื่ออยู่แล้วในการเข้าไปนะคะผสมหรือทำสูตรเนี่ยแต่ว่า เวลาทำผู้หลานแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะต้องใช้สมุนไพรที่มันมีฤทธิ์เมาเบื่อในการสตุพิษออกก่อนคือเอาพิษส่วนที่มันแรงอ่ะออกไปก่อนนะคะแล้วใช้พิษอ่อนๆพิษของยาเมาเบื่อแบบอ่อนๆเข้ามาทำในสูตรของยาเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราแก้สรรพคุณของยาเนี่ย เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวยาของฤทธิ์ยาเมาเบื่อเนี่ยที่มันร้อนอยู่เนี่ยให้มันเกิดภาวะสมดุลนั่นก็คือว่า หาสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งหรือสมุนไพรที่มีสรรพคุณในฤทธิ์เย็นเข้าไปประกบแล้วก็ต้องเป็นสมุนไพรตัวเนี้ยที่สามารถถ่ายพิษของตัวไอเมาเบื่อเนี่ยออกทางฉี่ทางออกทางอุจจาระได้ นะคะถ้าคนที่ทำยาเมาเบื่อเข้าไปในตัวคนแล้วแต่ไม่มียาก้อนเนี้ยยาที่เป็นยาเย็นในการแก้พิษตัวนี้นะคะแล้วก็ขับ ออกทางปัสสาวะอย่างเงี้ยมันจะเกิดพิษตกค้างนะคะตกค้างอยู่ในกระดูกของคุณตกค้างอยู่ในระบบของเลือดของคุณอย่างเงี้ยหรือตกค้างที่เป็นพิษต่อตับต่อไตซึ่งในระยะยาวอ่ะมันจะมีผลไงนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ หมอแผนปัจจุบันหลายๆคนแอนตี้สมุนไพรอันนี้ยุ้ยเข้าใจนะเพราะว่ามันก็เป็นจริงอย่างที่เขาบอกเพราะว่าสมุนไพรมันก็มีพิษตกค้างต่อตับต่อไตจริงในบางกรณีที่คนเอาไปทำเองแล้วไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็ถูกของเขานะคะเวลาแพทย์แผนปัจจุบันเขารักษาอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ให้คุณกินสมุนไพรเลยอย่างเงี้ยเขากลัวตกค้างไงเพราะว่ายาเคมีมันก็แรงอยู่แล้วตกค้างอยู่แล้วเงี้ยแต่ถ้าคุณไปกินสมุนไพรที่ไม่ได้เกิดการฆ่าพิษยาออกจากตัวคุณเนี่ยเหมือนไปเสริมเข้าไปอีกอะเสริมพิษเข้าไปอีกอะยาเคมีก็ตกค้างอยู่แล้วเอาสมุนไพรเข้าไปอีกโอ้ตับไตนี่คุณแบบระเบิดคุณพังเลยอย่างเงี้ยหมอแผนปัจจุบันเขาไม่ผิดนะไม่ผิดเลยที่เขาบอกว่าไม่ให้กินสมุนไพรเพราะเหตุผลนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยุ้ยถึงอยากจะเตือนคุณไงคุณเป็นผู้บริโภคนะคะ คุณต้องดูคุณต้องศึกษาดีๆว่าการทำสมุนไพรอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะถ้าคุณไม่ได้ศึกษามาหรือว่าคลุกคลีอยู่กับมันโดยตรงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะอย่าเสี่ยงที่จะลองทำเองถ้าไม่ได้เรียนจริงๆเนี่ย ยุ้ยอยู่สายสมุนไพรแพทย์แผนไทยตั้งแต่อายุ26 27มาตอนนี้ประมาณ 5-6 ปีอย่างเงี้ย บางครั้งอ่ะการทำสูตรยาถามว่าทำผิดไหมมันก็มีผิดบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าเราลองด้วยตัวเองก่อนไงถ้าเราทานแล้วไม่มีผลต่อเราหรือว่าเราโอเคอย่างเงี้ยเราถึงจะให้คนอื่นทานต่ออย่างเงี้ย กล้าที่จะบอกต่อหรือเอาไปขายต่อให้คนอื่นแบบเนี้ยนะคะเหมือนกันสมุนไพรทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดเหมือนกัน คุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าเขา มีองค์ความรู้ดีพอไหมนะคะคนที่ทำยาสมุนไพรของคุณเนี่ยเรียนมาไหมเป็นใครมีใบอนุญาตใบประกอบวิชาชีพถูกต้องตามกฎหมายไหมมีเคสรีวิวให้คุณศึกษาไหมคุณต้องดูตรงนี้อย่าดูที่ราคาสินค้านะคะบางทียุ้ยเจอแบบว่า บางคนแบบไม่เข้าใจไงเกิดการสับสนอย่างเงี้ยอย่างผู้หลานของยุ้ยเนี่ยที่ยุ้ยขายนะคะอย่างผู้หลานเนี่ยไปเข้าใจผิดว่าคือเจียวกู้หลานอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ผู้หลานคือแบรนด์สินค้าซึ่งอธิบายมาหลายครั้งแล้วนะคะอย่างเงี้ยมันเกิดการที่แบบว่าสับสนหรือศึกษาสินค้าไม่ดีพอเนี่ยพอเราไปกินเจียวกู้หลานเดี่ยวๆในปริมาณที่เยอะหรือนานแล้วปุ๊บเนี่ย สรรพคุณของเจียวกุหลานคือฤทธิ์ยาของเขาเป็นยาเย็นเนี่ยถ้ากินนานเกินไปเกินเดือน2เดือนติดต่อกันแล้วใช้ยาเดี่ยวในการทำเนี่ยอุณหภูมิของร่างกายคุณเปลี่ยนคือเลือดมันจะหนืดแล้วก็แข็งแล้วก็ทำให้เลือดตัวคุณเย็นขึ้นเนี่ยเย็นเกินไปเย็นเกินไปจนเกิดอาการชาหรือว่าเกร็งหรือชักกระตุกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะยุ้ยถึงเตือนไงว่าอย่าเห็นแก่ของถูกนะคะแล้วอย่าเข้าใจผิดแค่นั้นนะคะเวลาบริโภคสินค้าอะไรก็ตามอ่ะเอาความมั่นใจเอาความแน่นอนเอาความชัดเจนดีกว่าขอเตือนนะจุดนี้นะคะโอเคในส่วนของยุ้ยนะคะถ้าสมมุติว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของการอาการนอนไม่หลับเนี่ยต้องทำตัวยังไงหรือปฏิบัติยังไงหนึ่งนะคะคุณต้องดูว่า อาการนอนไม่หลับของคุณมันเกิดจากสาเหตุอะไรคุณต้องไปหาสาเหตุของการเกิดโรคทุกอย่างของคุณในตัวคุณก่อนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรส่วนมากส่วนใหญ่เนี่ยอาการนอนไม่หลับเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เป็นหลักนะคะอย่างคนแบบว่าทำงานเยอะเครียดอย่างเงี้ยเครียดสะสมหรืออารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาการนอนไม่หลับหรือวิตกจริตกังวลเนี่ยคุณก็ต้องแก้เรื่องของอารมณ์ตรงนี้เป็นหลักก่อนนะคะสองเรื่องของอาการนอนไม่หลับเกิดจากเลือดไหลเวียนไม่ดีหรือว่าเลือดหนืดอย่างเงี้ยหรือว่ากินยาสะสมมาเยอะเนี่ยทำให้อาการติดขัดภายในตัวคุณเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้องแก้พฤติกรรมเรื่องของการดื่มน้ำนะคะคุณก็ดื่มน้ำเพิ่มขึ้นนะคะโดยที่แนะนำนะคะอย่าไม่ต้องทานน้ำเย็นเยอะหรือว่าบ่อยเกินไปเพราะว่าน้ำเย็นเนี่ยทำให้อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยมันเกิดการ เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยอย่างถ้าในภาษาของแพทย์แผนไทยเขาจะบอกว่ากินน้ำเย็นเยอะตับร้อนนะคะก็คือเรื่องของตับจะทำงานหนักนะคะแล้วก็อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยมันเกิดการเสียสมดุลแล้วก็การทานน้ำเย็นเยอะก็ไม่ดีนะคะทำให้พวกประจำเดือนอย่างเงี้ยสะสมไม่ได้ถูกขับออกอย่างเงี้ยก็มีผลเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยนเรื่องของการดื่มน้ำนะคะให้ดื่มน้ำเปล่าธรรมดาให้มากที่สุดแนะนำนะคะทุก 15-30 นาทีเนี่ยก็ดื่มน้ำนะคะอึก2อึก3อึกแล้วแต่นะคะว่าแล้วแต่สะดวกคือการทานแบบจิบๆทั้งวันอย่างเงี้ยก็จะดีทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะแล้วก็เพิ่มออกซิเจนภายในตัวนะคะเรื่องของการดื่มน้ำนะคะสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะคะเรื่องของอาหารเช่นกันอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยเราต้องดูว่า อาหารประเภทไหนที่มีผลทำให้คุณนอนไม่หลับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภายในคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการนอนไม่หลับคือความร้อนเกิดขึ้นสะสมภายในตัวเนี่ยคนที่นอนส่วนมากนอนไม่หลับเนี่ยก็จะมีอาการแบบร้อนวูบวาบนะคะเหงื่อออกเยอะกระสับกระส่ายอย่างเงี้ย เป็นความดันเป็นไมเกรนเนี่ย บ่งบอกว่าสภาวะในตัวของเขาเนี่ยมีความร้อนสะสมมีลมร้อนสะสมเยอะฉะนั้นแล้ว ต้องปรับเรื่องอาหาร ปรับเรื่องอาหารปรับเรื่องไหนบ้าง ลดการทานของทอดของมันของหวานทุกอย่างนะคะ ลดไม่ใช่บอกให้เลิกนะคะ ลดลงคือกินได้กินพอประมาณ อย่างเช่นคุณชอบกินพวกสเต็กหรือว่ากินของหมูกระทะอะไรแบบมันเยอะๆอย่างเงี้ยลดลงนะคะ ลดลงอาทิตย์ละครั้งพอนะคะ ไม่ต้องกินแบบทุกวันอย่างเงี้ยบางคนกินหมูกระทะทุกวันเงี้ยบ้าไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็เกิดการสะสมพิษแล้วก็ความร้อนมันจะเกิดขึ้น หรือปรับเรื่องอาหารแบบบางคนเนี่ยแบบโอ้ฉันชอบกินเผ็ดกินส้มตำกินยำอะไรปูปลาร้าอย่างเงี้ย โอ้โหก็ต้องปรับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ลดความเผ็ดลงนะคะ หรือกินอาหารพวกย่อยง่ายหรืออ่อนๆเงี้ย พวก อาหารหมักดองทุกชนิดอะไอปลาร้าอะไรเนี่ยหน่อไม้ส้มอย่างเงี้ยแล้วก็ไออย่างแฮมอะ ก็ให้ลดลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าของหมักดองทุกชนิดเนี่ยมันเป็นของแสลงต่อโรคนะคะ หรือพวกอาหารทะเลต่างๆอย่างเงี้ยพวกปลาหมึกอย่างเงี้ยไอ้กุ้งไอ้หนาหอยอย่างเงี้ยโอ้มันมีคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยคุณจะไปกินเยอะอย่าไปกินเยอะเกินไปอย่างเงี้ยมันก็สะสมไงนะคะ ให้ลดลงนิดนึงนะคะ กินพอดีพอดีนานๆกินทีไม่เป็นไรกินพอดีพอดีจะไปกินนักจะไปสวาบแต่เจ้าแป้งน้ำตาลไขมันคาร์โบไฮเดรตชานมชาเขียวชามะนาวทานได้ไหมทานได้แต่ให้ลดปริมาณลงนะคะ อย่าไปกินทุกวันบางคนนี่โอ้ยชาเขียวชานมชาไข่มุกธโมสังโคกินวันละ3แก้วเอี่ยโหมันกับเปิงดีแต่กาตัวมันทำให้ระบบร่างกายเราเสียสมดุลร่างกายเราเกิดความร้อนสะสมเพราะฉะนั้นแล้วมันทำให้มีปัญหาเรื่องของอาการนอนไม่หลับได้เช่นกันนะคะปรับเรื่องของอาหารด้วยนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งสาเหตุที่4อาจจะเกิดคือเรื่องของโรคอาการเจ็บป่วยต่างๆที่เกิดขึ้นภายในตัวของคุณพวกปวดเมื่อยตามตัวพวกออฟฟิศซินโดรมปวดหัวปวดไมเกรนปวดเมื่อยตามแข้งตามขาปวดแอวปวดนั่นปวดนี่ปวดไปหมดเนี่ย แสดงว่าภายในตัวของคุณเนี่ยมันเกิดการสะสมของพิษนะคะพิษร้อนนะคะอย่างเลือดคุณร้อนหรือบางคนโอ้ยขี้บ่ออก 3-4 วันถ่ายเตื่อ ลมนะคะลมที่มันอยู่ในอุจจาระของคุณอ่ะมันเป็นแก๊สไงแก๊สพิษแก๊สไม่ดีอ่ะแล้วมันไปดันตามเส้นเลือดของคุณอ่ะพอเส้นเลือดของเราอ่ะมีฟองนะฟองอากาศเกิดขึ้นแล้วปุ๊บอ่ะมันจะเกิดการแทรกตัวของฟองอากาศที่ในเส้นเลือดของเราอ่ะคล้ายๆรูอากาศเกิดขึ้นทำให้เลือดเราเป็นฟองอ่ะเลือดไหลเวียนไม่ดีไงพอเลือดไหลเวียนไม่ดีเราก็เมาหัวนะคะเมาหัวเกิดขึ้นอาการนอนไม่หลับร้อนวูบวาบเหมือนจะเป็นลมอย่างเงี้ยอาการแบบนี้นะคะ ก็วิธีง่ายๆคือต้องถ่ายพิษอย่างเดียวในกรณีคนที่เป็นเยอะๆนะคะปรับเรื่องของอาหารปรับพฤติกรรมข้างต้นแล้วก็ถ่ายพิษอย่างเดียวนะคะคือการถ่ายพิษถ่ายของเสียออกทางระบบร่างกายหัวจดเท้าด้วยผู้หลานนะคะผู้หลานขายของค่ะช่วงนี้ขายของอย่างที่บอกนะคะ ยุ้ยจะอธิบายต้นเหตุสาเหตุของการเกิดโรคทั้งหมดก่อนว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไร แล้วก็เรื่องของการปรับพฤติกรรม ถ้าเราปรับพฤติกรรมได้แล้วมันหายแล้วปุ๊บเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวผู้หลานรักษาหรือว่าถ่ายพิษเลย แต่ในกรณีที่คนอายุเยอะๆแล้ว 30 40 50 60 แล้วอย่างเงี้ย เกิดการสะสมของพิษมานานแล้วเกิดการแบบกินอาหารไม่ดีหมักหมมเยอะกินยาเยอะกินอาหารเสริมเยอะแล้วไม่เคยถ่ายพิษออกเลยอย่างเงี้ยมันต้องใช้วิธีการถ่ายพิษพลวงเส้นเลือดให้เส้นเลือดที่มันไม่ดีอ่ะเกิดการโปร่งเกิดขึ้นนะคะพอมันโปร่งแล้วเนี่ยเลือดมันจะไหลเวียนดีแล้วอุณหภูมิของร่างกายอ่ะมันจะปรับมาสู่สมดุลไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปเขาเรียกว่าการปรับระบบร่างกายหัวจดเท้าแล้วก็ถ่ายพิษถ่ายของเสียทั้งระบบหัวจดเท้าแล้วถ้าคนมีปัญหาเรื่องนี้แล้วเนี่ย ผู้หลานมันจะช่วยยังไงหลักการทำงานของผู้หลานมี3 step แค่นั้น 1 คือถ่ายพิษถ่ายของเสียทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้านะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาณจุดไหนตัวเนี้ยมันจะไปทำความสะอาดหรือคลีนทั้งระบบร่างกายต้นตอของการเกิดโรคสาเหตุของการเจ็บป่วยเรื้อรังต่างๆให้ถูกถ่ายออกอันนี้คือ step ที่1นะคะถ่ายพิษแล้วปุ๊บ step ที่2ก็คือว่าปรับนะคะปรับระบบร่างกายทั้งหัวจดเท้าปรับระบบร่างกายทั้งหัวจดเท้าหมายถึงอะไรหมายถึงการปรับอุณหภูมิร่างกายให้อยู่ในสภาวะเป็นกลางให้อยู่ในระดับที่สมดุลพอเหมาะพอดีไม่ร้อนจนเกินไปไม่เย็นจนเกินไปถ้าร้อนเกินไปแล้วปุ๊บไมเกรนคุณขึ้นความดันคุณขึ้นอย่างเงี้ยก็คุณจะปวดหัวไมเกรนเรื้อรังเนี่ยเราก็ปรับลมให้มันอยู่ในสภาวะสมดุลไม่เย็นจนเกินไปสภาวะเย็นเกินไปเช่นท้องอืดอย่างเงี้ยอาหารย่อยยากอย่างเงี้ยหรือบางคนก็จะมีอาการวูบหรือหน้ามืดเกิดขึ้นนะคะหรืออ่อนเพลียอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้มันจะไปตัวปรับสมดุลนะคะปรับระบบร่างกายให้อยู่ในสภาวะปกติคือความเป็นกลางมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางนะคะ step ที่3 ของผู้หลานก็คือฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายทั้งภายนอกและเซลล์ภายในร่างกายให้แข็งแรงขึ้นมานั่นเองคุณจะสังเกตง่ายๆนะคะถ้าเซลล์ที่มันไม่ดีเซลล์ที่เสียอย่างเช่นพวกประจำเดือนเก่าพวกเนื้องอกพวกซีสต์ตกค้างอยู่ในมดลูกของคุณเนี่ยมันจะถูกถ่ายเทออกหรือบางคนเนี่ยเป็น ลำไส้มีปัญหาถ่ายไม่ดีมีพวกไขมันนะคะพวกตะกันต่างๆเนี่ยพวกอุจจาระเก่าสะสมเนี่ยทำให้ ลำไส้คุณตีบถ่ายไม่ออกเนี่ยตัวนี้มันจะไปถ่ายออกนะคะถ่ายพิษออกแล้วทำให้คุณถ่ายง่ายขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องของเลือดเป็นพิษอย่างเงี้ย อย่างเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำไม่เคยหายผมร่วงผมบางอย่างเงี้ย เซลล์ร่างกายมันถูกฟื้นฟูขึ้นมา เลือดมันก็จะดีเพราะเลือดภายในตัวเราดีทั้งหัวจุดเท้าแล้วปุ๊บเนี่ย ผิวมันก็จะดีเองนะคะ ผมก็จะแข็งแรง เล็บคุณก็จะแข็งแรงเนี่ย ทุกอย่างมันจะดีออกมาเองตามธรรมชาติ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ถ้าเราปรับระบบร่างกายของเราครบ 3 สเต็ปครบ 3 สูตรแล้วปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างทุกอาการ ทุกปัญหาสุขภาพเรื้อรังสะสมภายในตัว มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันที่คุณทานนะคะ ตามลำดับเองนะคะ คุณจะรู้สึกได้เองนะตัวฉันรู้สึกว่าเย็นขึ้นนะคะ หลับง่ายขึ้น เบาขึ้น สบายขึ้น ตื่นเช้ามารู้สึกว่าสดชื่นนะคะ ไม่รู้สึกว่าเพลียอย่างเงี้ยทำงานได้เยอะขึ้น มันไม่ง่วงเหงาหาวนอน ไม่ร้อนวูบวาบ ไม่แบบหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นลักษณะที่คุณสามารถสังเกตตัวเองได้ง่ายๆ โอเค วันนี้ก็ขอจบเรื่องของการดูแลตัวเองสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการนอนไม่หลับนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพด้านไหน ขอให้ลองผู้หลานผู้หลานคือสินค้าแบรนด์ของยุ้ยเองนะคะ แบรนด์หรือยี่ห้อสินค้าไม่ใช่เจลผู้หลานนะคะ ชื่อผู้หลานผู้หลานคือผู้หลาน แล้วก็กล่องตามแบบนี้เท่านั้นนะคะ ราคา 1,380 เท่านั้นไม่มีราคาอื่นนะคะ ราคาโปรอย่างเงี้ยแคปซูลก็ 1,580 แพ็คคู่ก็ 2,850 เซตราคาเดียวเท่านั้น ถ้ามีราคาผิดปกติกว่านี้ก็ถือว่าไม่ใช่ของผู้หลานนะคะ แล้วก็ผู้หลานก็ไม่ใช่ชื่อมู่หลานนะคะ มู่หลานนี่คืออะไรไม่รู้นะคะ มู่หลานมันการ์ตูนแล้วนะคะ ก็อย่าสับสนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกสินค้าในท้องตลาดมีเยอะชื่อมันอาจจะคล้ายกันนะคะ แต่ว่าเวลาคุณศึกษาหรือคุณจะกินน่ะคุณก็ต้องแยกแยะให้ออกว่าสินค้าไหนเป็นสินค้าไหน ผู้หลานก็คือของยุ้ยนะคะ เป็นของยุ้ยเองคือหมอยุ้ยผู้หลาน ไม่มีชื่ออื่นกินผิดชีวิตพัง เพราะว่าของเลียนแบบมันก็เยอะ คุณก็ต้องระวังเองนะคะ ศึกษาดีๆ ผู้หลานกล่องแบบนี้เท่านั้น นิยามของผู้หลานคือเป็นสูตรถ่ายพิษนะคะ สูตรถ่ายพิษไม่ใช่การถ่ายพิษถ่ายของเสียเฉพาะลำไส้ไม่ใช่ดีท็อกแบบนั้น แต่มันเป็นสูตรที่ล้างพิษถ่ายพิษ clean หรือทำความสะอาดทั้งระบบร่างกายหัวจดเท้า ปรับระบบร่างกายทั้งหมดเลยทั้งตัวเราเลย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาส่วนไหน ตัวเนี้ยมันจะไปเคลียร์ของเสีย